เป็นเป็นตุ่มเป็นตุ่มเลยนะคะ พ้อของดีอีกดอกหนึ่งงามๆเลยค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งตับงัวตับควายเนาะค่ะ ปาดขา จักขาจักดอก งามคัก งามคักบานดอกนี้ก็ได้เบิ่งเนี่ยดอกน้อยๆก็บักหลายนึงแม่ค่ะ อ้าวเห็ดก็ได้ โอ้ย งามงามงามค่ะพี่น้อง เห็ดกอดอกนึงงามๆเลยค่ะพี่น้อง ดอกตูมมันนะคะ นี่อีกดอกนึงงามๆเลยค่ะ ปาดขาไหม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้องมื้อนี้ก็พามาเลาะโคกเลาะเขาคือเก่าละค่ะเอาก็สวัสดีในวันพุธที่เจ็ดเนาะค่ะเดือนสิงหาคมนะคะพี่น้องพศหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเมื่อนั่นสาวแพรวก็บอกพศผิดเนาะค่ะสาวแพรวบอกว่าพศหกสิบหกนะคะแต่ว่ามันบ่แม่นเนาะเป็นพศหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเอาพิกัดกับโคกมันซับมงคลเนาะค่ะพี่น้องก็ไปลุ้นไปตามกันเบิ่งเนาะค่ะว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานมาฝากหน่อยหลายซ้ำใดเนาะค่ะจากสาวแพรวเว้นไว้มื้อนึงเนาะเมื่อวานสาวแพรวบ่มาเนาะค่ะก็เลยบ่มีคลิปลงให้เบิ่งก็เลยมาเก็บมื้อนี้เนาะค่ะเฮาก็ไปลุ้นกันข้างในเรื่อยๆคือเก่าเลยค่ะไปค่ะ เอาพอแล้วค่ะพี่น้องเห็ดดอกแรกแหกหมานของเฮาในเช้านี้เนาะค่ะเนี่ย เห็ดกอใหญ่ค่ะ หมานแตะเช้าแล้วค่ะมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้แดดออกแตะเช้าคักเนาะค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน บ่ทันได้มีฮอดแนวห้องกระตาเลยค่ะ ดอกแรกไปลุยต่อเนาะค่ะปาดพี่น้องคะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแพ้วจงไว้เนาะจงไว้มื้อนั่นแหละค่ะที่มันเป็นไข่น่ะ เนี่ย มึงนี่ เห็ดระโงกเหลือง อุ้ยพี่ค่ะ เนี่ย เนี่ย ปาด พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะเป็นหมูเป็นหมูเลยเป็นหมูเลยค่ะ อุ้ยดีใจ คุณนะ อุ้ยมาเก็บน้ำกันค่ะ เป็นเป็นตุ่มเป็นตุ่มเลยนะคะ แล้วก็สิทำความสะอาดข้างนอกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มึงเนี่ยมันจะเกิดหลาย ดอกน้อยๆนึง หมานหมานค่ะ หมานตะเศร้าหมานตะเศร้า บานเลยค่ะนี่ บานๆเฮาสิบ่เอาโบกนะคะ ตัดโบกออกเลยค่ะพี่น้อง อยู่นี่บานเบิดเลยค่ะ เนี่ย บานเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แบบนี้บ่เอาโบกนะคะเอาแต่ขา เอาได้ปะเนี่ย โอ้เอาได้อยู่ค่ะแมงกุจีโอ้บ่เอาดอกค่ะเป็นเชื่อซะ พอของดีอีกดอกนึงงามๆเลยค่ะพี่น้องเห็ดผึ่งตับงัวตับกล้วยเนาะค่ะ ปาดขา จักขาจักดอก งามคัก บ่สังเกตดีๆมันบ่เห็นเนาะค่ะนี่ มีตับหน่อยนึงค่ะ แกงแซ่บคักเนาะค่ะเห็ดชนิดนี้ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเอาได้บ่เนาะเป็นตะมนค่ะเนาะ แต่เห็ดตะไคร้มื้อนี้หอมหอมเลยค่ะเอา มันค่าอีหยังล่ะ อืม หอมอีหลีเด้อค่ะเห็ดตะไคร้มื้อนี้ มีตะไคร้ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ ถ้ามันมาซากว่านี้คือสิเอาบ่ได้เนาะค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้แม่กินขาอีกแล้วค่ะ นี่อีกสามดอกนะคะ นี่ค่ะอีกดอกนึง ดอกที่สาม เฮ้ยอหย่างคืออุยุอะยะ <laughs> เป็นอุยุอะยะนะคะ พ่อเห็ดผึ่งยุ่งบันนี้ค่ะ โอ้เห็ดเกิดแนวใดบุค่ะพี่น้อง นี่ จ้าไม่เห็ดอหย่างสิเกิด ป๊าดเบิ่งขานี่ค่ะ เห็ดอีหยังเกิดจังซี่เนาะเห็ดนี่เนาะ เห็ดหน้าขาวก็บ่เห็นแล้วแต่ว่าท่านเห็ดผึ้งยุ่งก็สิเกิดใหม่อยู่ค่ะจังซี่ นี่ค่ะ <laughs> เห็ดก็ได้ งามคักบานดอกนี้ก็ได้เบิ่งแหน่ดอกน้อยๆก็บักหลายนึงแหมค่ะ อ้าวเห็ดก็ได้ ดอกใดพอเอาก็สิเอาเนาะค่ะดอกใดบ่พอเอาก็จังบ่เอา ว้าวบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะหมู่นี่หมู่ใหญ่อยู่ ใหญ่เติบหนึงอยู่ค่ะโอ้หัวหลุดซ้ำเอาซะเนาะค่ะนี่ ว่าสิบ่เอาและล่ะดอกน้อยๆค่ะ <laughs> หัวมันหลุดเนาะค่ะ อืม ตาสะอ่อนแต่ละขาแต่ก็แต่ละดอกค่ะ เป็นหมู่ดีคักหมู่นี่เกิดยามได้ยามเก่าเนาะค่ะ เห็ดหมู่นี่นี่ดอกใหญ่ดีดีค่ะถ้ามันเกิดนี่ ดอกงามงามไปเลยค่ะถ้ามันใหญ่ๆนะ แต่ขนาดเบิ่งดอกน้อยๆยังขาขนาดนี้เนาะค่ะ โอ้ย งามงามงามค่ะพี่น้อง บ่คิดว่าสิมาพ้อเห็ดผึ้งนกยูงเนาะค่ะ เนี่ย นี่อีกดอกนึง งามเลยค่ะ บ่เอาขึ้นมาดอกค่ะปาดพุ่นละ อื้ออันนี้ยังขึ้นมาน้ำอยู่เนาะค่ะ เอาได้บ่เนาะเห็ดผึ้งแดงดอกนี่ค่ะ โอ้ได้อยู่ค่ะนะมาตะบาน เบิ่งเห็ดก็บานดอกนี้ดูค่ะเอาได้บ่ โอ้น้องแต่ว่าดอกมันแข็งอยู่ค่ะแม่งกินดอกมันก็เลยบ่งาม เอาไปตำแก้วเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะดอกงามๆเลย เห็ดกอดอกหนึ่งค่ะ เรื่องเห็ดเพิงดอกนี่ค่ะ น่าสิเป็นเห็ดเพิงนกยูงโอ้แมนอีดีค่ะพี่น้อง ทำความสะอาดข้างนอกแล้วค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ <laughs> หัวให้สีหลุดไว้นะคะยานหัวมันหลุด เบิ่งเห็ดเพิงแดงดอกนี่ค่ะพี่น้อง <laughs> มันจับขี้ดินน้อยเดียวแล้วมันก็เกิดมาหาหินเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ อีกดอกหนึ่ง เบิ่งเห็ดดอกนี่ค่ะ ขากับหัวมันคือว่าอยู่นำกัน <laughs> เห็ดผึ้งแดงนี่ก็มักอยู่ดอกเดียวนะคะพี่น้อง หมูจะไปใส่ เห็ดนาแลค่ะ เห็ดกอดอกนึงงามเลยค่ะพี่น้อง ดอกตูมมันนะคะ นี่อีกดอกนึงงามๆเลยค่ะ ปาดขาไหม เห็ดนาเหลี่ยมใหญ่ค่ะ นาเหลี่ยมน้ำเอียงก็เขาเอิ้นพี่น้องแกงแซ่บนะคะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ น่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ พี่น้องคะเบิ่งรถ รถจอดอยู่หม้องนี้นะคะ เบิ่งเห็ดระโงกดอกนี้ค่ะ เบิ่งแน่ บ่ไกลกับรถเลยเด้อค่ะ แนวบ่ได้ย่างลงมาทางนี้เนาะค่ะเฮาย่างไปทางพุ่น ดีนะเฮากลับมาทางนี้ค่ะมาได้เห็ดระโงกดอกนี้พี่น้องค่ะ ถ้ามันย่างกลับ ทางเก่าบ่ค่ะก็คือสิบ่ได้เนาะค่ะนี่ เห็ดระโงกขาวดอกนี้ เอาเฮากลับมาฮอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องเฮากลับมาสรุปผลงานกันเลยนะคะ ไปต้องกวางต้องไกลนะคะมาได้เห็ดก็มาได้อยี่รอรถนะคะ เป็นเห็ดระโงกขาวนะคะ พี่น้อง มาได้อยู่ใกล้ๆรถนี่นะคะเมื่อเช้านี้เฮาบ่เห็นเนาะ ดีอยู่ค่ะย่างมากก็มาพอพอดี เอานี่นะคะก็สิมาได้อีกเนี่ยก็เป็นเห็ดเผิงนกยูงเนาะค่ะเห็ดเผิงนกยูงนี่คล้ายๆว่ามันสิออกใหม่นะคะ พี่น้องก็ดอกน้อยๆเนี่ยก็บักลายนึงเนาะค่ะหมู่ใดที่เคยออกเนี่ยแพ้วก็สังเกตว่าก็สิเห็นอยู่เนาะค่ะแต่ว่าก็สิห่างๆเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิออกหน่อยออกหลายซ้ำใดดอกแต่ว่าหมู่ที่เห็นเนี่ย ดอกกีน้อยที่เฮาจงไว้เนี่ยก็หลายเติบอยู่เนาะค่ะเฮาก็เอาได้ซ้ำเฮาเอาได้เนาะพี่น้องซ้ำพอได้แกงได้ในเฮาค่อยเอาเนาะค่ะถ้าดอกน้อยหลายเฮาก็ปลูกไว้เป็นมือใหม่เนาะค่ะแล้วช่วงแรกๆอีหลีนะเฮาก็ได้เป็นเห็ดระโงกเหลืองเนาะค่ะพี่น้องมีแต่ดอกตุ่มๆงามๆเนาะค่ะได้หมู่นึงน่ะ แต่ว่าก็ห่างๆไปพออีกหมู่นึงก็เริ่มบานแล้วเนาะค่ะเริ่มบานหลายแล้วค่ะ อยาก หายากแน่จักหน่อยเนาะค่ะเป็นเห็ดระโงกนี่เนาะแล้วเฮาก็มาได้อีกเป็นเห็ดก้อเนี่ยค่ะดอกตุ่มๆงามๆเลยเนาะค่ะแต่ละดอกแต่ว่าก็ได้หุ้มละดอกสองดอกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า บ่ทันเพิ่นเนาะค่ะห้อยเพิ่นเอาไปกว้านก็หลายอยู่เนาะแต่ว่าสาวแพรวก็มาสวยเลยได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะแพรวก็คิดว่าแพรวสิเว้นมือมาเก็บเอาเนาะพี่น้องหรือจังไดก็ถ้ามาลุ้นมาเบิ่งกันเนาะค่ะแต่ว่าอยากเว้นมือเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยากให้เห็ดผึ้งนกยูงเนี่ยเริ่มใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะค่ะประมาณอีกจักมือสองมือจังซี่พี่น้องก็อาจสิใหญ่กว่านี้อยู่ก็อาจสิเห็นเป็นดอกใหญ่ดอกยาวอยู่เนาะค่ะตอนนี้ยังเป็นดอก ปุ้มปุ้มขาปุ้มปุ้มอยู่เนาะค่ะ นี่แหละ เห็ดเฮามือนี่ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากเครื่องตายอยู่เนาะค่ะอาจจะได้บ่หลายเพราะว่าเห็ดมันทางเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพอไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนั่นเองนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะ